สวัสดีครับวันนี้เรามาชมการผสมพันธุ์ของกระต่ายนะครับ ก็เขาเจอกันเป็นครั้งแรกเราจับผสมนะครับ ตัวเมียก็ยินดีให้ตัวผู้ผสมนะครับ เป็นช่วงเวลาเย็นๆนะครับสำหรับวันนี้กระต่าย2ตัวมาเจอกันนะครับ เราจับตัวเมียมาหาตัวผู้นะครับ ก็ได้ผสมพันธุ์กันแล้ว ตัวเมียก็นิ่งเฉยนะครับ แสดงว่าเขาก็ยอมนะครับ แล้วเขาก็จะมีการผสม เพิ่มเติมอีกรอบนะครับ ตัวนี้ อายุประมาณ7เดือนแล้วนะครับ ตัวผู้ก็7เดือนขึ้นนะครับ ถ้าเขาผสมไม่ติดเขาก็จะผสมอีกรอบแบบนี้นะครับ ให้พี่น้องได้ชมกัน ไป คร่าวๆก่อนนะครับนี่ฮะการผสมพันธุ์เขาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ส่องให้ดูใกล้ๆเลย ตัวเมียยอมนะครับ ตัวเมียยอม เขาก็จะผสมกันแบบนี้นะฮะ ตัวเมียเป็น ตัวสีขาวนะครับ ตัวผู้ ก็จะเป็น ตัวสีเทานะครับ เราก็จะมาดูว่าลูกที่ออกมา มันจะเป็นสีอะไรนะครับ สำหรับมือใหม่ที่หัดเลี้ยงกระต่ายนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาไปครับ ไม่มีใครไม่ เก่งมาก่อนนะครับ ก็คงจะมี จุดเริ่มต้นเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างอย่าหยุดการเรียนรู้นะครับ ถ้าเราหยุดการเรียนรู้เราก็จะไม่รู้อะไรเพิ่มเติมอีกเลยนะครับ เราก็มาดูนะครับ วันนี้เป็นวันที่ผสมก็คือวันที่ 15 นะครับเมษายน 2565 นะครับ เราก็นับไปอีก 30 วันก็คือ 15 เดือนหน้านะครับ 15 เดือนพฤษภาคม 2565 เขาก็จะ คลอดนะครับ เขาตั้งท้องแค่ 30 วัน 28-30 วันเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะมาดูความสมบูรณ์เพศของเขานะครับ แล้วก็ว่าเขาจะให้ลูกกี่ตัวนะครับ วันนี้คิดว่าน่าจะผสมติดแล้ว คิดว่าเขาน่าจะผสมอีกรอบไปหลายรอบนะครับ นี่อย่างพี่น้องเห็นนะครับ นี่คือความสมบูรณ์พันธุ์นะครับของกระต่ายนะฮะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ทักมาถามได้นะครับ หรือโทรมาถาม ช่องจ่าพลคนรักเกษตรได้นะครับ เนื่องจากว่าที่บ้านเนี่ยมีกระต่ายหลายสายพันธุ์นะครับ มีทั้งฮอลแลนด์ลอบนะครับนิวซีแลนด์ไวท์แล้วก็เป็นไจแอนท์แล้วก็หลายๆสายพันธุ์ครับ มีประมาณ 5-8 สายพันธุ์นะครับที่บ้านนะครับ เดี๋ยวถ้าตัวไหนที่คลอดลูกหรือออกลูกแล้วนี่ เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่น้องได้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะเขาได้กลิ่นนะครับเขาได้กลิ่นฟีโรโมนนะครับ ที่ปล่อยออกมาจากตัวเมียนะครับ คือการพร้อมผสมนะครับ ตัวเมียก็จะยืนนิ่งนะครับ นี่คือลักษณะที่พร้อมผสมพันธุ์จริงๆนะครับ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็ มีโอกาสติดในวันนี้เลยนะครับเขาก็คงจะทับอยู่อย่างนั้นแหละครับ เพราะตัวผู้คึกคักดีมากนะครับ คึกคักดีมาก เราก็คงจะหาตัวเมียมาให้เขาทับอีกนะครับ เพราะว่าอยากได้ ตัวที่ เป็น น้ำตาลบวกขาวลองดูนะครับ ว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ พ่อพันธุ์เขานี่น่าจะประมาณ5กิโลนะครับ ตามที่ดูแม่พันธุ์นี่ก็น่าจะประมาณ3กิโลได้นะครับ เนี่ยฮะตัวใหญ่มากนะครับดูแล้วลูกที่ออกมาก็น่าสนใจพอสมควรนะครับ ท่านใดที่สนใจในการเลี้ยงกระต่ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของจ่าพลคนรักเกษตรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับที่ ติดตามนะครับ สวัสดีครับ